ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ สิบสี่ เทคนิคอ่านใจให้ได้ดีลนะครับหรือว่า iClass สอง สิบสี่ วันนี้ผมขอใช้สรรพนามเรียกแทนพี่ๆน้องๆแล้วกันว่าเป็นชาว iClass สองนะครับเท่ๆและ ใน สิบสี่ วันนี้ ก่อนหน้านี้คุณจะเป็นใครไม่รู้ สิบสี่ วันนี้เราคือพี่น้องกันนะครับเราคือครอบครัวเดียวกัน แล้วเราจะลุยไปด้วยกันนะครับ iClass คืออะไรผมขอตอบคำถามคนที่เข้ามาในนี้ครั้งแรกนะครับ iClass คือนวัตกรรมการเรียนรู้แบบใหม่ที่คุณสามารถไปเรียน รู้ที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ผ่านโทรศัพท์ของคุณแท็บเล็ตของคุณ iPad ของคุณหรือสื่ออะไรก็แล้วแต่ที่คุณสามารถเข้า Facebook Group อันเนี้ย ที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ได้นะครับโดยเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันตลอด สิบสี่ วันนะครับในทุกๆวันก่อน เจ็ดโมงทางทีมงานจะส่งหนึ่งโมดูลไปให้คุณ นะครับติดต่อกัน สิบสี่ วันครั้งนี้พิเศษหน่อย เพราะว่ามันเป็นแบบวิดีโอที่เราเห็นหน้ากันอยู่อย่างนี้นะครับก็ใน สิบสี่ วันนี้เราสามารถถามตอบกันได้ตลอดนะครับสำหรับเนื้อหานะครับสำหรับเอ่อเนื้อหาในช่วงนี้เราแบ่งเป็นสามช่วงช่วงที่หนึ่งนะครับก็คือช่วงเตรียมพร้อมโมดูลที่หนึ่งถึงสามวันที่หนึ่งถึงสามอ่ะนะครับจะเป็นช่วงเตรียมพร้อมเป็นเทคนิคต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นขั้นเตรียมพร้อมแล้วกันถือว่า warm เพราะอะไรรู้ป่ะผมรู้ว่าคอร์สออนไลน์เนี่ย ตอนนี้เข้ามาใหม่เนี่ยคุณอาจจะยังแบบ เอ่อ ยังไม่พร้อมเต็มร้อยแล้วก็บางคนก็เพิ่งอินไว้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ถือว่ามันเป็นขั้นเตรียมพร้อมแล้วกันแต่ว่าในสามวันนี้คุณเก็บมันให้หมดนะครับเพราะ ช่วงที่สองโมดูลที่สี่ถึงสิบสองเนี่ยมันเป็นของจริงผมไม่อยากให้คุณพลาดแม้แต่โมดูลเดียวนะครับเพราะในนั้นมันเป็นเทคนิคการอ่านใจคนล้วนๆนะครับเพื่อที่คุณจะได้วิเคราะห์ว่าคนที่คุณกำลังจะไปโน้มน้าวที่อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยเขาเป็นคนประเภทไหน และเขาชอบให้คนมาคุยกับเขาแบบไหนและ ในช่วงที่สองเนี่ยจะบอกเทคนิค ในการที่คุณจะโน้มน้าวคนประเภทนั้นได้ นะฮะนี่คือช่วงที่สำคัญมากไม่อยากให้พลาดนะครับแล้วก็ช่วงที่สามโมดูลที่สิบสองถึงสิบสี่นะครับอันนี้จะเป็นการขยายผลแบบ advance ละโมดูลที่แล้วคุณได้รู้แล้วเนี่ยว่าคนที่คุณจะโน้มน้าวคือคือเป็นคนประเภทไหนใช่ไหมแล้วเขาชอบให้ คนมาคุยเขาแบบไหนและ คุณก็ได้รู้เทคนิคโน้มน้าวแล้วแต่อันนี้จะเป็นขั้นลงลึกลงไปอีกนะครับนี่ก็คือการเรียนรู้นะครับตลอดสิบสี่วันแต่ผมแถมให้นิดนึงนะครับวิธีการใช้คลาสนี้ให้ได้ผลประโยชน์สูงสุด ข้อหนึ่งนะครับคุณต้องคิดเลยว่าคุณจะเอาสิ่งที่คุณกำลังได้อยู่ตอนนี้ไป adapt ใช้กับสิ่งที่คุณกำลังทำได้ยังไง นะครับผมเคยที่จริงผมเคยทำเป็นคลิปแล้วนะครับว่าวิธีการเรียนรู้ให้ได้ผลที่ดีที่สุดนะครับไม่ใช่การอ่าน เฉยๆแล้วผ่านไปไม่ใช่การฟังเฉยๆแล้วผ่านไป นักวิจัยเขาวิเคราะห์มาแล้วนะครับว่าสมองเนี่ยอะไรที่ สมองเนี่ยมันจะไม่จำในสิ่งที่คุณไม่ทำทันทีถ้าคุณฟังเฉยๆ อ่านเฉยๆ ดูเฉยๆอะไรที่คุณไม่ได้ใช้มันจะลืม กฎของสมองนะครับอะไรที่คุณไม่ได้เอาไปใช้ทันทีมันจะลืมนะครับเพราะฉะนั้นคุณคิดไปเลยทุกครั้งที่ดูโมดูลแต่ละโมดูลว่าเอ้ยอันเนี้ยคุณจะเอาไป adapt ใช้กับสิ่งที่คุณกำลังทำตอนนี้ได้ยังไงบ้างนะครับนี่คือข้อหนึ่งส่วนข้อสอง นะครับคุณสามารถถามคำถามได้นะครับ ใครที่เข้า iClass หนึ่งทุกคนจะรู้ดีว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์และผมตอบทุกคำถามที่คุณถามเข้ามานะครับแต่คำถามที่ดีคือยังไงนะครับคำถามที่ดีก็คือ คุณต้องถามคำถามที่เฉพาะเจาะจงในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ทำไมรู้ไหมครับถ้าเกิดคุณสมมติมีคนมาถามคุณแบบกว้างๆเงี้ยคุณสามารถตอบเขาเจาะลึกได้ไหมแน่นอนคุณตอบไม่ได้ผมก็เช่นกันถ้าคุณถ้าคุณมาถามคำถามกว้างๆผมก็ตอบคุณไม่ได้ คำถามที่ดีที่สุดคือถามแบบเฉพาะเจาะจงในสิ่งที่คุณทำอยู่เพื่ออะไรครับเพื่อที่คุณจะได้คำตอบที่เฉพาะเจาะจงและเอาไปแก้ไขได้ทันทีเอาไปปรับใช้ได้ทันทีก็เพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณเองนะครับข้อสาม กฎ โค้ชห้าสิบผู้เล่นห้าสิบคืออะไร คุณรู้จักเลีโอเนลเมสซี่ไหมครับ เป็นนักบอลนักบอลระดับโลกอะนะครับคุณคิดว่าเมสซี่เนี่ย มีโค้ชไหมครับ แน่นอนครับการที่เมสซี่เป็นนักเตะระดับโลกได้เขาต้องมีโค้ชดูแลครับ และคุณคิดว่าโค้ชคนที่ดูแลเมสซี่เนี่ยเขาดูนักเตะคนอื่นด้วยปะ ก็แน่นอนอีกครับเขาก็ต้องดูนักเตะคนอื่นด้วยแต่คำถามคือทำไมเมสซี่เก่งที่สุดอ่ะ ก็นั่นแหละครับกฎโค้ชห้าสิบผู้เล่นห้าสิบโค้ชมีผลแค่ห้าสิบครับที่เหลือเป็นสิ่งที่ผู้เล่นต้องไปพัฒนาต่อ นะฮะคลาสนี้ก็เช่นกันครับข้อมูลในนี้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคุณต้องเอาไป adapt ใช้ต่อครับเก่งหรือไม่เก่งขึ้นอยู่กับคุณ นะครับอันนี้ก็คือสามกฎที่ผมอยากให้ ทุกๆท่านได้เอาไปใช้กันนะครับเป็นการเรียนรู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับคลาสนี้ผมบอกเลยนะครับว่า เป็นคลาสที่คุณเป็นเจ้าของตลอดชีวิตนะครับคุณสามารถกลับเข้ามาดูได้ตลอดเวลาตราบใดที่ Facebook มันยังไม่ปิดอะครับ นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นสมบัติของคุณตลอดชีวิตแต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งคือผมจะอยู่กับคุณแค่สิบสี่วันที่ลงสิบสี่โมดูลเท่านั้นเพราะฉะนั้น คุณจะต้อง ควรจะต้องนะครับตักตวงผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุด ตักตวงความรู้ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่คุณจะได้เอาไปใช้ได้ และอะไรที่คุณฟังแล้ว เอาไปใช้แล้วติดขัดอะไรคุณสามารถถามได้นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ที่ผมต้องทำไอคาร์ดแบบที่มันถามตอบได้เพราะว่าผมเคย ผมเคยมีอารมณ์บางอย่างนะครับก็คือไปซื้อหนังสือมาอ่าน พอซื้อหนังสือมาอ่านปุ๊บงงไม่เข้าใจผมไม่สามารถถามคนเขียนได้ผมซื้อหนังสือเสียงมาฟังงงไม่เข้าใจผมถามคนทำไม่ได้แต่ iClass ไม่ใช่แบบนั้นครับ iClass คุณสามารถถามได้ และเป็นนวัตกรรมที่ผมต้องการให้มันเกิดขึ้น นะครับมีเฉพาะที่นี่เท่านั้น นะฮะก็เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันในโมดูลนะครับตลอดสิบสี่วันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วช่วยคอมเมนต์ลงมาหน่อยว่าพร้อมแล้วนะครับผมจะได้รู้ว่าพร้อมเราจะได้ไปลุยกันต่อนะครับคอมเมนต์ลงไปเลยนะครับว่าพร้อม